สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน จะมาทำการ ปอกเปลือก มะพร้าวน้ำหอมนะครับ เพื่อการขยายพันธุ์นะครับ ต่อจาก อี พี ที่แล้วนะครับเพื่อนๆในการวางตำแหน่งที่เราจะปอกเปลือกนะครับ เพื่อนๆ เราก็มาดูลูกนี้นะครับ ในการที่เราปอกเปลือก เป็นการ ที่ลูกมะพร้าว ลอยอยู่ ในลักษณะแนวนอนนะครับเพื่อนๆเราก็ มาปอกเปลือกในลักษณะ ตามแนวนอนนะครับ นี่ก็จะเป็นหน่อ ที่เกิดขึ้นมานะครับ ลูกมะพร้าว ที่เราปาดนะครับ ก็จะเป็นในลักษณะแนวนอนนะครับ บางลูกก็จะเป็นในลักษณะแนวตั้งเราก็ต้องปาด ตาม แนวตั้งนะครับ ตามที่ลูกมะพร้าวลอยน้ำนะครับ เป็นลักษณะแบบใดนะครับเพื่อนๆเราก็จะมาดูลูกนี้นะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นในลักษณะแนวนอนนะครับ เราก็จะมาทำการ ปอกเปลือกนะครับ ตั้งแต่ตรงส่วนหัวนะครับ ตรงที่ติดกับขั้วนะครับ เราก็มาดูนะครับเพื่อนๆหลังจากที่เราปอกเปลือกแล้วก็จะมีหน่อเล็กๆขึ้นมานะครับ ถ้าสังเกตดีๆนะครับ เพื่อนๆ มีหน่อขึ้นมานะครับ ในตำแหน่งที่เราเราวางไว้นะครับ วางในน้ำนะครับ ก็จะเป็นแนวแนวนอนนะครับ เพื่อนๆ ก็ เพื่อนๆก็ ลองไป ทำดูนะครับ เพื่อนๆ ก็จะทำให้มีหน่อเกิดขึ้นมาเร็วนะครับ เพื่อนๆ หลังจากนั้นเราก็จะทำการ ปอกเปลือกไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อนๆ จนครบทุกลูกนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะนำไป วางในที่ร่มลำไรนะครับ เพื่อนๆ ก็ ติดตามต่อไปในคลิปหน้านะครับ เพื่อนๆ ตอนนี้ก็ปาดไปเรื่อยๆก่อนครับ ทุกลูกครับเพื่อนๆปอกเปลือกครับ นี่เป็นลูกที่ สามที่สี่แล้วนะครับเพื่อนๆ ก็รอ ดูกันต่อไปนะครับ เกี่ยวกับการขยายพันธุ์ลูกมะพร้าวน้ำหอมนะครับเพื่อนๆ